รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน2567นะครับเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่มีเหตุการณ์สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็คือดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับจะมีการเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับตั้งแต่วันที่4พฤศจิกายนเป็นต้นไปเลยโดยดาวพระเสาร์เนี่ยถือว่าเป็นประธานแห่งความทุกข์เป็นประธานแห่งความเหนื่อยยากเป็นประธานของดาวบาปเคราะห์ต่างๆนะครับจะเริ่มเดินหน้าเต็มกำลังเนี่ยหลังจากที่เดินถอยหลังมาอ่อนกำลังไปประมาณสัก4เดือนทำให้ทุกลัคนาคลี่คลายหลังจากวันที่4เป็นต้นไปนะครับคราวนี้จะเริ่มหนักหน่วงกันขึ้นอีกแล้วนะหลายๆลัคนาจะต้องแบบโอ้โหดิ้นรนต้องสู้ต้องลงมือทำต้องเริ่มต้นอะไรอย่างนี้หลากหลายรูปแบบทีเดียวนะครับแต่ก็ยังมีข่าวดีนะครับให้ชื่นใจก็คือดาวศุกร์นะครับเป็นตัวแทนของความสุขเป็นตัวแทนของการเงินก็จะมีการย้ายราศีออกจากตำแหน่งที่เป็นประประแปลว่าปูปะดีมั่งไม่ดีมั่งแต่พอย้ายแล้วเป็นตำแหน่งมหาจักรคราวนี้ก็จะดีขึ้นนะครับฉะนั้นหลังวันที่9พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับก็ถือว่าจะมีข่าวดีขึ้นเรื่อยๆนะใครที่อยากจะเสริมบุญเสริมบารมีของตัวเองนะอาจารย์ก็ขอแนะนำนะครับให้สวดเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่ทุกวันและอธิษฐานจิตขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะครับโดยอาจารย์เนี่ยจะมานำสวดทุกวันเลยตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับใครที่สนใจอยากจะปรับฐานดวงชะตาก็มาติดตามในไลฟ์สดกันได้นะครับอาจารย์จะแจกหนังสือสวดมนต์ด้วยเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือสวดมนต์สืบชะตาใหญ่เลยใครที่มีความทุกข์ใจใครติดขัดอึดอัดปัญหาสุขภาพการเงินสวดเล่มนี้เป็นพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนนะเทวดากำลังจะหมดอายุไขสามารถต่ออายุได้ถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรเลยทีเดียวเล่มนี้อาจารย์แจกฟรีนะครับใครที่สนใจอยากจะได้รับหนังสือสวดมนต์ก็ติดต่อขอรับกันได้นะครับและมาสวดมนต์ด้วยกันทุกวันเลยขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรด้วยในหนังสือสวดมนต์เล่มนี้นะครับมีภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรด้วยซึ่งเป็นพระอาจารย์ใหญ่ของพวกเรานะครับซึ่งเป็นครูของอาจารย์ด้วยตรงนี้ก็ให้ทุกคนได้บูชากันด้วยนะครับมีมนต์คาถามีบทสวดบูชาหลวงปู่ด้วยใครสนใจก็ติดต่อขอรับกันได้นะครับ ลัคนาพิจิกพฤศจิกายน2567นะครับดาวประจำตัวชาวลัคนาพิจิกก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนเลยดาวอังคารก็ยังโคจรในลักษณะมน ในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นการหยุดนิ่ง แต่ดาวจริงๆเนี่ยมันหยุดนิ่งไม่ได้นะครับอันนี้เป็นลักษณะของการมองจากจุดสัมผัสดาวอังคารโคจรอยู่จุดที่ไกลที่สุดอย่างเงี้ยนะครับมันเลยรู้สึกเหมือนหยุดนิ่งตรงนี้จะส่งผลให้ชาวลัคนาพิจิกเนี่ยต้องรอคอยบางคนมีความรอคอยความชัดเจนอะไรบางอย่างรอคอยสิ่งที่ปรารถนาเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อนะครับบางทีก็ลุ้นดูท่าทีดูสภาวะต่างๆว่าจะเอายังไงนะครับต้องรอคอย4 พฤศจิกายนเนี่ยดาวเสาร์เป็นประธานแห่งความทุกข์ระทมเป็นประธานของดาวบาปเคราะห์ทั้งปวงเลยนะตรงนี้จะเริ่มเดินหน้าอย่างเต็มกำลังหลังจากที่พักองศาเดินถอยหลังมานานตรงนี้จะส่งผลให้ชาวลัคนาพิจิกเนี่ย มีภาระหน้าที่ที่มากขึ้นมีภารกิจที่ต้องทำมากขึ้นต้องขับเคลื่อนต้องเปลี่ยนแปลงนะในหน้าที่การงานบางคนต้องรับผิดชอบมากขึ้นบางคนกดดันมากขึ้นนะมีความเครียดมากขึ้นต้องทำงานหนักมากขึ้นบางคนรู้สึกเบื่อหน่ายด้วยซ้ำอย่างนี้นะครับ 9 พฤศจิกายนดาวศุกร์โคจรเสริฐหมายถึงเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับเข้าสู่เรือนการเงินดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนของการเงินตัวแทนของความสุขอยู่แล้วเข้าสู่เรือนการเงินเอกโอ้โหโดดเด่นมากเลยใครที่ชอบเล่นหุ้นเล่นหวยอย่างนี้นะจะโดดเด่นมากเลยมีโอกาสเสี่ยงโชคสำเร็จสมปรารถนานะได้เม็ดเงินอย่างฟุกๆได้เม็ดเงินมาหมุนเวียนกันโดดเด่นทีเดียวนะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDown
15 พฤศจิกายน ดาวพุธโคจรเดินถอยหลังนะครับดาวพุธเนี่ยครั้งนี้จะโคจรถอยหลังสั้นๆสั้นๆประมาณ3อาทิตย์ก็คือเริ่มตั้งแต่15พฤศจิกาไปเดินหน้าอีกครั้งก็คือประมาณ5ธันวาตรงนี้นะจะส่งผลดีให้ชาวลัคนาพิจิกนะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค มีโอกาสได้รับเงินที่รอคอยมีบางคนได้รับมรดกบางคนได้ค่าคอมมิชชั่นบางคนได้ส่วนต่างค้าขายพวกนี้นะถือว่าสำเร็จสมปรารถนาทีเดียวนะครับ 16 พฤศจิกายนดาวอาทิตย์ย้ายราศีเข้ามากุมลัคนาเลย ดาวอาทิตย์เนี่ยก็เป็นดาวต้นกำเนิดของชีวิตนะเข้ามาชาร์จพลังให้กับดาวดวงอื่นเลย ตรงนี้จะส่งผลดีในเรื่องความสำเร็จทางการงาน บางคนนี่อาจจะเรียกว่างานเข้าเลยนะ งานเข้าก็คือมีงานมากขึ้น มีโอกาสได้เจองานดีๆ อาชีพเสริมรายได้เสริมนะ เปลี่ยนแปลงทิศทางการงาน บางคนย้ายงาน บางคนได้อาชีพเสริมพวกนี้นะครับ ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ เลขมงคลประจำเดือนนะครับ 16479 ฤกษ์มงคลประจำเดือนนะครับ อาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะ ฤกษ์มงคลไม่ว่าเป็นฤกษ์ออกรถ ฤกษ์สู่ขอ ฤกษ์ยกเสาเอกเสาโท ฤกษ์สมัครงานต่างๆ เตรียมไว้ให้หมดแล้ว อยู่ในเว็บไซต์ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมคลิปของอาจารย์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วไปกดปุ่มกระดิ่งนะครับ ติดตามเอาไว้ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปอะไรเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ได้ทันที ใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ อาจารย์มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ไปกดที่ลิงก์กลุ่ม Open Chat แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้ อาจารย์มีไลฟ์สดนะครับ ทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ เข้ามาสนทนากันมาพูดคุยกันเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติต่างๆ สอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆ แล้วอาจารย์ก็จะนำสวดมนต์นะครับ เจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่เลย เป็นพุทธมนต์ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน แล้วก็นำขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร นำอธิษฐานจิตเบิกบุญให้มาช่วยเราด้วย ใครที่สนใจก็เข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับ